ท่านคุณเซนทั้งอิงก็อยากให้สองประเทศสงบสุขค่ะเพราะว่าไม่อยากให้ไม่อยากให้อังโคไปฟังอ,อคนที่เป็นฝั่งตรงข้ามกับเราเพราะว่าพอไปฟังฝั่งตรงข้ามอย่างพวกแม่ทัพภาคสองเนี่ยค่ะเป็นคนของฝั่งตรงข้ามหมดเลยซึ่งพอไปฟังนั้นเสร็จอะ่ะก็ไม่อยากให้ท่านรู้สึกไม่ชอบใจหรือโกรธเพราะาจริงๆแล้วไม่ใช่ความตั้งใจของเราเลยค่ะ สมอ่านญาสีปุกทัปุกกเบียสนับสำเนใยเมตตาภูมเพียีอ่านนั่งเก๋เวจีได้ไปชังจะมวยนั่งต่อาบาไทยได้มีจะที่สตร๊ได้ดอกปุกสดับบี้ได้จังเติบอาเอารมปุกขังบัตรว่าตอนนี้ทางนั้นน่ะเขาอยากจะดูเท่เขาก็จะพูดอะไรออกมาที่มันที่มันไม่ไม่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติค่ะแต่ว่าจริงที่เราต้องการเนี่ยคือต้องการความสงบสุขให้เกิดขึ้นเหมือนตอนก่อนที่จะปะทะกันตรงชายแดนนะคะบอกว่าให้ท่านคุณเซนน่ะ เ,เห็นใจหลานหน่อยเพราะว่าตอนนี้คนในประเทศไทยเขาไล่เราไปเป็นใน